พนมชื่อประทึกสืบต่อเนื่องมานาน แม่โขงผ่านบอกย้ำเขตแหล่ง น้ำไม่เหือดแห้งหลั่งไหลทุกฤดูกาล ดังเรือไทยแต่สมัยครั้งโบราณไหลมาเป็น พยานว่าเรือช้างแหล่งไทย ใครจะยื้อใครจะหยุดใครจะชนใครจะเฉือนนครพนมไม่เคยเยือก จากใครไป ชาวพนมอยู่ ต่อสู้เพื่อไทยผู้ที่เลือดหลั่งไหล สวยงามทุกทาง สมนามมีพระ ธาตุ
ทุกคนช่วยกัน
ใจจิตคิดให้ลึก นึกคำครูสั่งสอนเรียนสัตว์ รักมันตามันพอ สมศักดิ์ศรีชาวนครพนม ขอให้ปิยมหาราชาลัยจงเจริญชัยโย ชัยโย ชัยโย บุตรปิยะใจเพชรกระดูกเหล็กหนังทองแดงชัยโย เชิญเชิญนะครับเชิญบันทึกภาพเลยครับเชิญเชิญครับท่านอุปนายกและคณะกรรมการบริหารนะครับเชิญนะเชิญเชิญเชิญร่วมบันทึกภาพกับท่านประธานนะครับเชิญเชิญครับขยับเข้าไปใกล้ๆกันครับเชิญนะผู้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ครับเชิญครับคณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมกับผู้ได้รับโล่รางวัลในฐานะศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ ร่วมบันทึกภาพเอาไว้ ครับครับท่านครับท่านท่านประธานและคณะกรรมการนะครับขออนุญาตนิดเดียวครับ ทราบว่าท่านประธานรุ่นปิยะรุ่นปีหนึ่งสองนะครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับปัจจุบันเลขาธิการปปสนะครับท่านจะมามอบทุนการศึกษานะครับให้กับทางโรงเรียนปิยมหาราชาลัยผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วพร้อมคณะศิษย์เก่าปิยะรุ่นปีหนึ่งสองครับเรียนเชิญครับ เชิญบนเวทีเลยนะครับ
ครับปิยะหนึ่งสองนะครับ
ครับที่บริเวณสนามกีฬานะครับท่านได้แจ้งความจำนงนะครับบริจาคเงินสนับสนุนการ จัดซื้อเสาไฟฟ้านะครับท่านพ่อสมพงษ์ครับจำนวนสองต้นนะครับเป็นเงิน สี่หมื่น บาทนะครับครับแล้วก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับ โรงเรียนปิยมหาราชาลัยผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมประธานในพิธีด้วยนะครับเชิญครับปิยะรุ่นปีหนึ่งสองครับ ปิยะรุ่นปีหนึ่งสองนี่ถือว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญกับปิยะรุ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ
ก็มี ครับ ครับผม
<laughs> ท่านดร
มีท่านศึกษานิเทศและเด่นรักษาวงศ์นะครับ
ครับท่านฉัตรชัยชายทวีปนะครับ ประธานครูดีใช่ไหมครับประธานครูดีใช่ไหมครับท่านท่านฉัตรชัยชัยทวีปนะครับเชิญครับเชิญเอาแล้วเพื่อนๆไม่ขึ้นมาด้วยเหรอครับ กับท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับ ท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและเลขาปปสนะครับในฐานะ ศิษย์เก่า ปิยะรุ่นปีหนึ่งสองนะครับมอบทุนการศึกษาให้กับทางโรงเรียนปิยะมหาราชาลัยผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม <laughs> รับมอบต่อเลยนะครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับส่วนรุ่นอื่นๆนะครับรวบรวมเอาไว้ให้ได้เยอะๆนะครับท่านผอ.สมพงษ์ครับ
ครับ
ที่แจ้งความจำนงเอาไว้นะครับ
แจ้งความจำนงไว้แล้วถ้าอยากจะมอบแล้วเราจะหาจังหวะมอบให้นะครับ
ครับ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 ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมเป็นอย่างสูงนะครับตลอดจนขอแสดงความยินดีนะครับกับศิษย์เก่านะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการบริหาร
ครับ